เอามาใส่หะ มาแต่หน้า อ๋อ ซื้อเลขเด้อ แต่เขามาขายเหล็กอยู่บ้านบ่ ขายหั้นแหละจักหน่อยก็เขามาขาย นี่ก็ยามไร่ยามนาเนาะก็ออกมาเผาตะกอกตะกาก่อนค่ำจักหน่อยก็ว่าสิเขามาขายเลขแล้วนี่ อ๋อ เบิ่งเขาไปซื้อซอยก่อน เอาเลขหยังล่ะนี่
อ่ะ จดเลขงูเห่าให้กูเบิ่งเบิ่งหะ
อ๋องูเห่าสามสองเจ็ดสองเนาะ
เออแม่นสามสองเจ็ดสองแล้วก็เอางูเหลือมนำเด้อ
เอางูเหลือมนำบ่โอเคโอเคอ่า
เออเอาหลักซองให้กูหน่อยเด้อ
เอาหลักซองเบิด
เอาหลักซองเบิดเอาหลักได้บัดนี้
เอ่อหมายความว่าเอาหลักซองเบิด
แหกก็หลักซองเบิดขายเลขจะได้เห็นเลขเบิด
หมายความว่าเอาหลักซองเบิดบ่บ่แม่นว่าหลักซองมันเบิด
อ๋อ
เอาหลักซองเบิดกูรู้บ่
เอาเอาหลักซองเบิดกูฮู้เออเอาหมูหาพันเด้อเออ
อ่า
โอเคโอเค